สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะพามาชมฝาปิดท่อนะครับผม ฝาปิดท่อระบายน้ำกันพวกตะขาบกันพวกงู ซึ่งคลิปก่อนผมได้ทำแบบ DIY แล้วนะครับผม เนี่ยครับ ผมทำให้ลูกค้านะครับผม ซึ่งผมได้ทำแบบ DIY แล้ว แต่ว่ามันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า มันต้องคอยถอดนี่ครับผม มันต้องคอยถอดออกมา ทำความสะอาดบ้างครับผมเวลามันตกตะกอนหรือตะไคร่ครับผม แต่ทีนี้ครับผม ผมได้ตัวใหม่มานะครับผม ซึ่งเป็นฝาปิดท่อ กันงูกันตะขาบกัน สัตว์สิงสาราสัตว์สารพัดต่างๆครับผม นี่ครับผมการทำงานมันก็ จะเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับผม เดี๋ยวเสียบเข้าไปก่อน เสียบเข้าไปในปลายท่อระบายน้ำเรานะครับผม เสียบปุ๊บ อย่างนี้ เวลาน้ำไหลนะครับผมมันก็จะเปิดฝาท่ออย่างนี้ เวลาน้ำมันหมดมันก็จะปิดนะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ ทำตัวอย่างให้ดูเลยแล้วกันครับผม ผมจะลองเปิดน้ำไว้นะครับผม นี่นะครับผม เวลาน้ำไหลนะครับผมมันก็จะเป็น อย่างนี้ครับ ฝามันก็จะเปิดออกโดยอัตโนมัติน้ำก็จะไหล ระบายสิ่งสกปรกหรือพวกเศษอะไรต่างๆที่มันไหลออกได้ง่ายเลยนะครับผมเพราะว่ามันเปิดได้ แต่ถามว่าเรื่องการป้องกันสิงสาราสัตว์อะไรตัวนี้ป้องกันได้ดีกว่าครับผม แต่ระบายน้ำจะช้ากว่าแต่ตัวนี้ระบายน้ำได้ไวกว่าครับผม นี่ครับ เนี่ยครับ มันจะระบายน้ำได้ไวกว่ายิ่งถ้าน้ำแบบว่าเราใช้น้ำเยอะนี่ครับระบายพุ่งแบบ นึกว่าท่อแตกครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็คือการแนะนำอุปกรณ์การป้องกัน พวกสัตว์ตะขาบพวกงูอะไรต่างๆครับผม ซึ่งสามารถหาซื้อได้นะผมตาม Lazada Shopee เลยครับผม พิมพ์ไปว่า ฝาปิดท่อป้องกันตะขาบหรือป้องกันงูเงี้ยมันขึ้นมาครับผม อันละ60กว่าบาทครับผมซึ่งผมแนะนำให้ทุกคนใช้นะครับถ้าเกิดใครมีท่อระบายน้ำอยู่ข้างนอกซึ่ง โผล่ออกมาจากบ้านหรือว่าที่มันไม่ใช่แบบเป็นท่อน้ำทิ้งที่แบบฝังลงดินนะครับผม ผมแนะนำเลยครับให้ใช้แบบนี้หรือว่าแบบจะทำแบบนี้ก็ได้ครับผมปลอดภัยครับ เพราะว่าตะขบตะขาบหรือพวกงูพวกแมลงสาบครับผมมันชอบเข้าไปในท่อระบายน้ำครับ อุปกรณ์พวกนี้ก็สามารถป้องกันมันได้ครับผม โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตาม หรือกด Subscribe อะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปครับผม แนะนำติชมได้ครับผม คอมเมนต์มาเลยนะครับ ไม่ว่าจะด่าหรือชมครับผมชอบครับ ยิ่งด่าผมยิ่งชอบอ่านครับ ผมจะได้เอามา พัฒนาตัวเองครับผม โอเคครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ